มึงคบกับน้องเป้ยจริงๆเหรอ
อืม กูคบ
มึงคบกับผู้ชายได้เหรอวะ
มันไม่ได้สำคัญว่ากูจะคบกับผู้ชายหรือผู้หญิงนะเว้ย มันสำคัญที่กูชอบมันจริงๆหรือเปล่า นั่นแหละที่สำคัญ
กูรักมึง
แต่กูไม่ได้ชอบมึง กูบอกมึงไปแล้ว มึงอย่ามาทำอะไรที่เสียใจตอนเมาเลยนะ
กูเข้าใจว่ามึงรักกูไม่ได้หรอก แต่กูแค่อยากบอกให้มึงรู้ไว้ว่ากูรักมึงมากๆกูรอมึงมานานมากจริงๆหกปีนะกันหกปีทำไมมึงไม่เคยหันมามองกูสักครั้งเลยวะ
นัชชา กูบอกไปแล้วว่ากูไม่ได้ชอบมึง ถ้ามึงยังอยากเป็นเพื่อนกับกูอยู่ มึงอย่าทำแบบนี้ กูขอโทษ กูขอโทษจริงๆ